สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้ ดาบคมพาทัวร์นะครับ จะมาให้กำลังใจนะครับ พี่น้องทุกท่านนะครับ ในช่วงที่ เป็นยุค โรคระบาดกำลังรุมเร้าอย่างนี้นะครับ เศรษฐกิจก็ย่ำแย่นะครับ ก็อยากให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ อยู่อย่างมีสตินะครับ แล้วก็พึ่งพาอาศัยกัน มีอะไรก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันในฐานะที่เราอยู่กันเป็นกลุ่มนะครับ อยู่กันเป็นสังคม ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันแล้วก็ ต้องฝึกสมาธินะครับ อย่าใจร้อนนะครับ มีอะไรก็ คุยกันปรึกษากันนะครับ ก็ขอให้เข้มแข็งนะครับ ในยุคนี้ แล้วก็การใช้จ่ายก็คือต้อง ประหยัดนะครับ ถ้าคนไหนที่มีน้อยก็ใช้น้อยนะครับ มีมาก ก็แบ่งปัน นะครับ ยุคนี้ก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ได้ฟังคลิปนี้อยู่ขอให้มีกำลังใจในการต่อสู้นะครับ ที่จะฝ่าฟัน นะครับ เพื่อครอบครัวแล้วก็เพื่อ ญาติมิตรของเรานะครับ ขอเป็นกำลังใจนะครับ